All New PCX 160 สีใหม่นะครับ ปี 2023 สวยมากนะครับผมนะ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่า PCX 160 นะปี 2023 นะราคาตัวรถเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ สีน้ำเงินดำถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุ๊ปเคนียเดอร์บัตเดอร์สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็มี Honda นะฮะ PCX 160 นะฮะปี 2023 นะฮะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าตอนนี้นะครับราคา Honda PCX ตัวปี 2023 นะราคาตัวรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พร้อมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ที่ลงก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินดำนะฮะเป็นสีน้ำเงินตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ฮะโทนสีก็จะเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเงาทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะโลโก้ก็จะเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว standard นะฮะหรือว่าตัว Combine Brake นะครับ body ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับตัว PCX นะฮะเหมือนเดิมปี 2022 นะครับแตกต่างกันแค่สีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นลาย P นะครับสีก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะเป็นสีใหม่นะครับโทนจดทะเบียนก็เป็นสีน้ำเงินดำนะตัวนี้นะฮะ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับสำหรับตัว standard หรือว่าตัว Combine Brake นะก็จะมีสีน้ำเงินดำตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำนะฮะปกติสีดำปี 2022 นี่จะเป็นสีดำด้านนะฮะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะก็เป็นเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบระบบหัวฉีด PGM-FI นะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังนี่จะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะจะไม่ใช่ดิสนะฮะตัว Combine Brake นี่ข้างหน้าจะเป็นดิสส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดรัมนะล้อหน้านี่ขอบ 14 นิ้วนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ขอบ 13 นิ้วนะครับ วงล้อไม่เท่ากันนะครับผมนะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงล้อหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะฮะระบบเบรกหน้าก็จะเป็น Combine Brake นะครับข้อดีของ Combine Brake นะฮะก็คือเวลากำเบรกหลังนะครับ ข้างหน้าก็จะติดด้วยนะครับทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะแล้วก็ตัว Combine Brake ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ABS ก็จะมีตัวสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีสีเทานะครับ สีเทาก็จะเป็นสีเทาใหม่ล่าสุดนะฮะก็คือใหม่ทุกสีนะครับที่ว่า มาใหม่นะครับ แต่ว่าที่สังเกตก็จะมีตัวสีขาวนะครับที่ว่ายังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีน้ำเงินดำนี่เป็นน้ำเงินใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบ ดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะ เวลารถจอดนิ่ง 3 วินาทีนะครับ เครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีที่สตาร์ทมือนะตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทด้วย smart key เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ นี่ฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เนี่ยสีของเขาสวยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าจองเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำเงินใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านี่จะออกแบบฟ้าๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นออกน้ำเงินแบบเข้มๆนะฮะ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 97,400 บาทนะครับ ราคาตัวรถใน 97,400 นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 บาทนะฮะ ตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะอยู่ที่ 98,900 บาทนะครับ ก็คือจ่าย 98,900 นี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เข้ามาอีก 3 คันนะครับ ก็จะเป็นรถจองทั้งหมดเลยนะครับสำหรับสีน้ำเงินนะ ก็ขายดีมากนะครับ ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับเนี่ยเหมือนเดิมนะไฟหน้าแบบ Full LED นะฮะแบบ Headlight กลางคืนนี่สว่างมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟทั้งคันก็จะเป็นแบบ Full LED นะฮะ นี่ฮะสวยนะครับสีนี้เป็นสีใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ แล้วก็จองเยอะมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าจองตอนปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ รอรับรถปีนี้นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ยูบอกก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับ เนี่ยโทนสีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับ ยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ประหยัดอยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 52 กิโลนะครับสำหรับ เครื่อง 160 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบนะฮะ4วาล์วนะครับ สำหรับ Honda PCX นะฮะตัว 160 นะฮะ เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ เป็นลาย P นะครับนี่ฮะรุ่นของเขาก็จะเป็น WW 160 PTH นะฮะ นี่สวยงามนะครับผมนะฮะก็มี 3 สีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่า เพื่อนๆพี่ๆชอบสีไหนนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินดำตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำนะฮะดำก็จะเป็นดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสีขาวดำนะครับ ส่วน ABS ก็มี 2 สีนะครับ ก็จะมีสี เทาดำแล้วก็สีแดงดำนะแต่สีแดงก็จะออกด้านๆเหมือนเดิมนะครับผมนะ สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 2,750 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยใหม่นะครับ ปกตินี่ 1.39 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเหลือ 0.99 นะครับ เป็นดอกเบี้ยใหม่นะครับ ค่างวดถูกลงกว่า ปีที่แล้วนะครับผมนะ ในส่วนของเงินสดเราก็ขายนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับ Honda PCX นะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถนะฮะอยู่ที่ 98,900 บาทนะครับ จ่าย 98,900 นี่ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็ คู่มือได้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะ เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ สำหรับใครที่ เคยไปสอบถามนะฮะหรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าในแต่ละเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัว Standard ปี 2023 ตัวใหม่นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหานะครับ แล้วก็กำลังจะออกรถนะฮะก็จะได้ ดูนะครับในคอมเมนต์นะครับว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่นะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็ราคาตัวรถ 97,400 นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะอยู่ที่ 98,900 บาทนะครับ ก็คือจ่าย 99,000 นี่มีทอนนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับ ผมว่าสวยนะครับ สีนี้เขาทำมาสวยนะครับ ก็จะเป็นสีเงานะครับสำหรับสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิป หรือว่ารีวิวรุ่นไหนนะครับ อัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้ามีรถเข้ามานะครับ ผมก็จะลงคลิป แล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ